ห้ามดูเด้อ
ดูได้ยัง
ทำไมตลกจังอ่ะมันมีอะไรแน่เลยเนี่ยถามก่อนเลย
พี่ชอบกินอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ตายเหรอ
เดี๋ยว
ตายใช่ไหม
พี่พูดเพอๆได้ไหมอ่ะ
ได้ จ้ะ
พี่ทำอะไรอยู่คะ
นั่งเล่นคุยกับน้องนี่แหละเล่นเกมกันอ่ะถามตอนนี้เรียน เรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่
หนองบัวลำพูค่ะ
หนองบัวลำพู
อ๋อมหาลัยหรือว่า
ไทยญี่ปุ่นค่ะ สายสายสามัญกับเทคโนค่ะ
สายสามัญกับเทคโนสายสามัญก็คือเรียนเรียนเรียน สี่ห้าหกถูกไหม
ค่ะ
เทคโนก็คือเรียนการอาชีพแล้วแล้วแล้วน้องเรียนไทยจีนเหรอ
ไทยญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ เรียนไทยญี่ปุ่นเหรอคนไหนไทยญี่ปุ่น
อันนี้เดี๋ยวคนนี้คนนี้
อ๋อแต่น้องคนตรงกลางน่าจะเรียนญี่ปุ่นมากกว่านะเหรอแล้วแล้วแล้วโรงเรียนไกลกันไหม
ไม่ไกลค่ะ
เหรอแล้วไป แล้วไป ไปเรียนยังไงอะ
เอ่อ ไปยังไงวะ นั่งรถรับส่งนั่งรถรับส่งขึ้นขึ้น
ขอบคุณมาก
นะ
ตาย
ตายข้างใน เพราะว่าอะไรอ่ะ รับส่งเหรอ รถนั่งรถรับส่ง นั่งรถรับส่ง รถรับส่ง
ของน้องคำว่าครับ
รู้ได้ไง
ก็น้องถามว่า เวลาเขาพูดเพราะๆเขาพูดยังไง
กลัวแล้วกลัวแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไปไปไป
เรากลับมาเข้าเกมกัน อ่ะ
โอเค
ทายได้เลยถามได้เลย
พี่กินข้าวหรือยังคะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินตอนนี้ ตายเหรอ
แพ้แล้ว ได้ เออ
คำว่ายังอะนะ โอ้โห
พี่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ยัง
เหรอ
หรือว่ายังหรือ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ยังยัง ยังไม่ได้กินเลยได้กินเลย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เปิดเปิดเปิดตายแล้วก็เปิดคำใบ้ อ๋อ ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน พี่ก็คิดว่าเอออาจจะไม่มีอะไรเนาะ เอาทายมาหนึ่งอย่างอะไรก็ได้
เออแว่น หน่อย
หน่อย
เอ้ากูพูดเมื่อกี้นี่กูพูดตั้งนาน
หน่อยอ่ะ
หนึ่งสองสาม นี่
โอเคหันมา
เอิมคือทำอะไรอยู่อ่ะ คือทำอะไรอยู่อะตอนนี้
เล่นเกม เล่นเกม
อ๋อแล้วจะนอนตอนไหน
อ๋อ
ยัง ยังไม่ง่วง
อืม
ตายแล้วเหรอ
พี่ พี่ทำงานอะไรอะ
ทำธุรกิจที่บ้าน
มีแฟนไหมคะ
ไม่มี
แผ่นสีดำๆน่ะคืออะไร
ฉาก ฉากมันเฉยๆ
แล้วงานอดิเรกของพี่คืออะไรอ่ะ
เล่นกีตาร์
อืมแค่นี้เหรอ กูว่า ครบสามยัง เกิน
พี่กำลังพี่กำลังกำลังดูอยู่ว่าน้องจะน้องจะเปิดช่องว่างตอนไหน รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วคำเนี้ย คำว่าน้องใช่ไหม คำว่าน้องใช่ไหม
ไม่ใช่
คำว่าอะไรเปิด
มาแล้ว
เปิดเปิด พี่กำลังพี่กำลัง ยังไม่ได้ถาม
พี่ขอชื่อช่องพี่หน่อยช่องพี่ชื่ออะไร
ยังไม่ได้ถามพวกน้องเลย
อ่ะ ของพี่เป็นคำว่าอะไร
พี่พี่แพ้แล้วเนาะพี่แพ้แล้ว คำว่าอะไรยากยากคำนี้ยาก
สามคน ไอมาสามคนไอมาสามคน
สาม สามคน
ไอคิว
ไอ้ฮะ
ยากไอคิวยากอยู่ดิ
ยากฝากถึงคนถัดไปที่เขาจะมาเจอพี่น่ะ ว่าเกมมันเป็นยังไงรูปแบบเป็นยังไงสนุกไหมอะไรอย่างนี้
พูดคิดดีกูสมองน้อยคิดไม่ออก
แยก
แย่
สนุกค่ะ
สนุกไหม
ดี
สนุกนะ
สนุก มาเล่นกันเยอะๆนะคะพี่พี่
โอเคโอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณที่ว่าเรามาเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
See you again จ้า
บ๊ายบาย
谢谢你
อ่ะ
เจอเจี๊ยบ
จีนใช่ไหมพูดจีนเหรอ
ฮะ
น้องน้องพูดจีนเหรอ
ได้ค่ะ
เจ๊เจ๊ยแปลว่าลาก่อน
ใจเจียนแปลว่าลาก่อน
ใจเจียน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 เฮ้ยน้องลูกครึ่งจีนหรือว่าเป็นจีนเลย
พูดญี่ปุ่นดิ คนไทยค่ะเรียน
เป็นคนไทยเรียนจีน
อันนี้เรียนจีนอันนี้เรียนญี่ปุ่นกับญี่ปุ่น
โอ้โห ปีหนึ่งเหรอปีหนึ่งปีสอง พวกน้อง
ห้องหนูปีสองแล้วค่ะ
โอ้เก่งจัง
ไอ้นี่ปีหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค บาย <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ